2 วันก่อนนะครับรีวิวไปแล้วนะครับ ตัวที่คนน่าสนใจมากที่สุดนะครับ ก็คือ Intel Core i9 Gen 11 11900K พร้อมกับเทียบชนกับ Gen 10 ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะกลับมากับรุ่นที่คนส่วนใหญ่จับต้องได้มากกว่าก็คือ Core i5 11600K นั่นเองนะครับ อันนี้หลายๆคนจะงงว่าไอ้โลโก้นี้สีนี้มันไม่ใช่ Intel Rocket Lake Gen 11 นี่ มันเป็นเหมือนโลโก้ของแพลตฟอร์ม Intel Notebook มากกว่า ใช่ครับ อันนี้คือ prop จาก Intel Notebook นะครับ สาเหตุที่ผมเอามาตั้งเลยก็คือผมทำ CPU Core i5 หายไปแล้วนะครับ แล้วก็กล่องก็หายด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็เลยขอถือโอกาสยืมเข้ามาใช้หน่อยแล้วกัน ก็ไม่รู้นะครับว่า CPU หายไปอยู่ไหนนะครับ แต่ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่าผมเก็บผลทดสอบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะเดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า หลักๆแล้วเนี่ยตัว Core i5 ของ Gen 11 นะครับ จะมีจำนวน Core ที่ 6 Core และ Thread ที่ 12 Thread นะครับ นั่นหมายความว่าเกมเมอร์น่าจะโอเคกับมันเลยนะครับ เพราะว่าบางที 8 Core 16 Thread หลายๆเกมมันไม่ได้ support ขนาดนั้นนะครับ 6 Core 2 Thread เอาจริงมันก็อาจจะเกินความต้องการของบางเกมด้วยซ้ำนะครับ เอาเป็นว่ามันอยู่จุดกึ่งกลางแล้วกันนะครับ ระหว่างการเล่นเกมหรือว่าการตัดต่อวิดีโอนะครับ ถ้าตัดต่อวิดีโอจริงๆจังๆ 100%เลยเนี่ย ผมว่าไปตัว 8 Core 16 Thread หรือว่าไปมองตัวอื่นที่เป็น 10 Core ขึ้นไปจะดีกว่านะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานคุณนะครับสำหรับ CPU Z นะครับ ตัวนี้รายละเอียดก็โชว์ประมาณนี้เลยนะครับ เป็น Rocket Lake ขึ้นถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็ TDP น่าตกใจนะ Core i5 รหัส K ของปีนี้นะครับ ก็ไม่ได้ต่างกันกับแบบของพวกรหัส K ปีที่แล้วเลยนะครับ ก็คือ TDP สูงถึง 125 วัตต์นะครับ แปลว่า Heatsink เนี่ยไม่มีแถมมาให้นะครับ ต้องไปหาซื้อ Heatsink เอง และขนาดของซิงค์ที่ใช้ต้องใหญ่พอควรด้วย เพราะเอาตรงๆ มันร้อนครับ ถึงแม้ว่าสถาปัตยกรรมอะไรต่างๆ มันจะใหม่นะครับ แต่ว่าเทคโนโลยีการผลิตก็ยังคงเป็นพิเศษอยู่นะครับ 14 อีกครั้งนะครับ ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย แต่ว่าก็อย่าเพิ่งไปตัดสินแค่ตรงนี้เพียงอย่างเดียวนะครับ ให้ตัดสินเรื่องประสิทธิภาพอื่นๆด้วย ซึ่งตัวนี้เขาเคลมมาว่าค่า instruction per cycle เนี่ยมันจะสูงกว่า Gen ที่แล้วนะครับ หมายความว่าต่อให้สถาปัตยกรรมต่างๆ มันจะดูเป็น 14 นาโนเมตร แต่จริงๆ แล้วเนี่ยภายในมันแตกต่างนะครับ แล้วก็จำนวนค่า clock ที่เท่ากันเนี่ยตัวนี้จะแรงกว่า Gen ที่แล้วอยู่พอสมควรด้วยนะครับ แต่จริงไม่จริงเดี๋ยวว่ากันนะครับ ต่อมานะครับมาเรื่องของสเปคที่เราใช้นะครับ ตัวนี้นะฮะเครื่องเราก็ใช้เมนบอร์ด ROG Maximus 13 Hero นะครับ XIII Hero จาก ROG นะครับ RAM ก็ 16 GB นะครับ DDR4 Trident Z Royal จากทาง G-Skill นะครับ bus อันนี้ก็ปรับไปที่ 4,000 วิ่งแบบ Dual Channel ครับ ส่วน SSD แล้วก็ Power Supply นี่ก็ตามมาตรฐานนะครับ SSD เรายังคงเป็น SATA นะ ตัวนี้ไม่ได้ลอง M.2 แต่อย่างใดนะครับ และ Power Supply เหลือเฟือ 1,200 วัตต์ เข้าเรื่องผลทดสอบกันเลยนะครับ อันแรกนะครับ CPU Z เนี่ย Single Core ทำไปที่ 4,141 นะครับ ส่วน Multi Core 4,790 นะครับ ตรงนี้ทำให้เราเห็นว่า Single Core เนี่ยมันดีจริงๆนะครับ Clock Speed ตัวนี้ไม่ได้สูงมากนะครับ ที่ประมาณ 4.9 GHz แต่ว่าค่า IPC อย่างที่บอกไปว่ามันสูงขึ้นนะครับทำให้คะแนนในส่วนของ Single นั้นดี แปลว่าการเล่นเกมตัวนี้จะทำได้ดีกว่า Gen ที่แล้วด้วยใน Clock Speed ที่เท่าๆกันนะครับ ต่อมา 3D Mark นะครับ อันนี้เราไม่ได้เน้นเรื่องการ์ดจอนะ เราจะทดสอบแค่ในส่วนของ CPU เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นจะมี Physics Score และ CPU Score นะครับสำหรับ Fire Strike Physics Score เนี่ย 20,000 กว่านะครับ 22,000 แล้วก็ CPU Score ของ Time Spy ที่ประมาณ 9,000 กว่าๆนะครับ ก็มาตรฐานนะครับ ไม่ได้แรงจนน่าตกใจหรือว่าไม่ได้แย่แต่อย่างใดนะครับ ทดลองการทำ Modeling บ้างนะครับ อันนี้จะเป็น Cinebench นะครับ พูดง่ายๆว่ามันก็คือ Cinema 4D นะครับ เป็นโปรแกรม Modeling ที่หลายๆ คนใช้กันนะครับ มี 3 อันก็คือ R15 R20 R23 เป็นความใหม่ตามตัวเลขเลยนะครับ หลักๆแล้วนะครับ ผมไม่ได้ทดลอง OpenGL นะครับ เพราะว่าผมจะเน้นเรื่องพลังของตัว CPU ล้วนๆนะครับ อันแรกเลยนะครับ R15 เนี่ย Multi 1,700 กว่านะครับ และซิงเกิลที่ 240 กว่าๆนะครับ R20 นะครับ Multi 4,274 นะครับ แล้วก็ซิงเกิลที่ 517 นะครับ ส่วน R23 นะครับ Multi นะครับ ตัวนี้ได้ที่ 11,083 กับซิงเกิลที่ 1,437 ครับ Geekbench บ้างนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบ Workload ทั่วไปในการใช้งานไปจนถึงการทำงานแบบ Professional นะครับ เป็น Benchmark แบบ Cross Platform นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคะแนนต่อไปนี้คุณสามารถเอาไปเทียบแพลตฟอร์มอื่นได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ ARM พวก Mac M1 หรือเทียบกับ AMD เทียบกับมือถือ Android เทียบกับ iPad อะไรก็ได้ทั้งนั้นนะครับ แต่หลายคนจะถามว่า เฮ้ย มันเป็นคนละแพลตฟอร์มจะเทียบกันได้ไหม บอกกันเลยนะครับว่าเทียบได้สิครับเขาไม่ได้สนใจนี่ว่าคุณเอาแพลตฟอร์มแต่ละตัวเนี่ยมาเทียบกันแล้วมันแฟร์หรือไม่แฟร์เขาสนใจแค่ว่าใครทำ task ดังกล่าวได้ดีกว่านะครับคุณลองคิดภาพสมมุติว่าคุณเอารถยนต์ไปแข่งกับมอเตอร์ไซค์เนี่ยแน่นอนนะครับเป็นคนละแพลตฟอร์มแต่เขาไม่ได้สนใจไงเขาสนใจแค่ว่าใครเข้าเส้นชัยก่อนกันเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่ามาบอกนะว่าเทียบไม่ได้นะครับหลักๆแล้วนะครับ Geekbench 4 เนี่ยซิงเกิลตัวนี้ 7,401 และ Multi ที่ 32,403 นะครับส่วน Geekbench 5 จน Workload ของประมาณปี 2020-2019 ใหม่ๆมากกว่านะครับแต่หลายๆอันก็อาจจะเกินการใช้งานของเราไปนะครับหลักๆแล้วก็อยู่ที่ 1,688 ในส่วนของซิงเกิลและก็ Multi ที่ 8,000 กับอีก 70 ครับ SuperPi บ้างนะครับ อันนี้เป็น benchmark ที่ระดับโบราณเลยนะครับ ตั้งแต่ผมอายุ 10 กว่าขวบมันมีแล้วตอนนี้มันก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับ หลักๆแล้วนะฮะมันไม่ใช่ workload อะไรที่ทำงานกับ CPU สมัยใหม่นะครับ การประมวลผลก็จะเป็น core เดียวนะครับ แต่ว่านัก overclock เนี่ยเขาชอบกันเหลือเกิน เพราะว่ามันเอามารีดเวลาแข่งกันมาขิงกันได้นะครับ หลักๆแล้วนะครับ ตัวนี้ core เดี่ยวมันทรงพลังพอสมควรนะ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เห็นนะครับว่าทำเวลาได้ใน 6 วิกว่าๆเท่านั้นนะครับสำหรับ1เมกนะ แล้วก็ 32 นะครับ อันนี้ก็ทำเวลาได้ที่ 6 นาทีกับอีกเกือบเกือบวินาทีก็ถือว่าทำได้ดี WinRAR นะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบการบีบอัดไฟล์และการแตกไฟล์เหมือนแบบของ WinRAR ที่คุณรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันเนี้ยจุดประสงค์ของมันเลยนะครับ มันไม่ได้ทดสอบแค่ในส่วนพลัง CPU เพียวๆนะครับ แต่ว่าจำนวน cache ก็สำคัญนะครับ ตัวนี้ cache มันไม่ได้เยอะนะครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับสำหรับตัว i5 นี้นะครับมันจะเป็นโดยรวมแล้ว 12 เมกเท่านั้นนะครับทำให้ประสิทธิภาพของการแตกไฟล์แล้วก็บีบอัดไฟล์อาจจะไม่ได้น่าประทับใจสักเท่าไหร่นะครับแต่โดยรวมแล้วมันก็ตามยุคสมัยของมันนะครับอันนี้ multi เนี่ยทำได้ที่ 17,984 กิโลไบต์ต่อวินาทีนะครับและซิงเกิลที่ 2,327 ตัวนี้ถ้าคุณเห็นว่า CPU มันมี core เยอะกว่านี้หมายความว่า cache โดยรวมของ CPU จะเยอะกว่าด้วยทำให้ผลการทดสอบอาจจะดีกว่าของตัว Core i5 นะครับลองไปดูตัว Core i9 เทียบกันก็ได้นะครับต่อมานะครับเป็น Benchmark X265 นะครับเป็นการ encode decode วิดีโอนะครับพูดง่ายๆว่าสำหรับคนที่ทำการ render ต่างๆนานานะครับอันนี้สามารถเอาไปดูได้เลยนะครับก็จะมีทั้ง Full HD แล้วก็ 4K นะครับสำหรับ Full HD เนี่ยทำได้เฉลี่ยประมาณ 47.5 นะครับเฟรมต่อวินาที แล้วก็ 4K เนี่ยลงมาเหลือประมาณ 12.8 เกือบ 13 นะครับโดยรวมแล้วประสิทธิภาพถือว่าใกล้เคียงกับ CPU ตัวอื่นๆใน range เดียวกันครับ อุณหภูมิกันบ้างนะครับ ห้องเราเปิดแอร์ 25 องศานะครับ แต่ว่าวัดในห้องจริงได้ประมาณ 28 อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ตัวชุดน้ำหรือระบบความร้อนที่เราใช้เนี่ยเป็นชุดน้ำปิด 3 ตอนของทาง G-Skill นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็บอกตรงว่า sink ที่ใช้ก็เป็น sink ที่ใหญ่พอสมควรนะครับ และวางใน test bed นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอุณหภูมิที่คุณเห็นเนี่ยมันจะเย็นกว่าความเป็นจริง ถ้าคุณไปประกอบในเคสนะครับและหลักแล้วนะครับ idle ประมาณ 34 องศา ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ให้ดู full load นะครับ 78 องศานะครับ ก็เย็นกว่าตัว Core i9 นะครับ แต่ถามว่าร้อนไหมมันก็ร้อนอยู่ดีนะครับ ก็ตามค่า TDP ที่ดูมโหฬารของเขานั่นแหละครับ เสร็จแล้วต่อมานะครับเป็นในส่วนของการบริโภคพลังงานนะครับ อันนี้เราวัดจาก wall plug เลยก็คือเสียบเข้ากำแพงแล้วก็วัดจากตรงบริเวณนั้นนะครับ คุณจะเห็นว่าทั้ง system ของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 76 วัตต์นะครับ แต่พอกด full load เฉพาะ CPU อย่างเดียว การ์ดจอไม่ได้มีโหลดนะ ก็จะขึ้นที่ประมาณ 305 วัตต์นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้ประหยัดไฟมากมายเท่าไหร่ แต่ก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไม่ได้น่าเกลียดอะไรแต่อย่างใด สรุปนะครับสำหรับตัว Core i5 ใน Gen 11 เนี่ยคอนเซปต์หลักๆ แล้วมันก็ยังเหมือนกับ Core i5 ของ Gen 10 นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจำนวน Core และจำนวน thread นะครับ แต่ว่าในเรื่องของประสิทธิภาพ Single Core แต่ละ Core ไปเนี่ยมันดีขึ้นจริงนะครับ ค่า IPC มันก็สูงขึ้นกว่า Gen ที่แล้วอยู่พอสมควรนะครับทำให้เกมเมอร์หรือว่าใครก็ตามที่ต้องการ workload แบบเน้น core เดี่ยวๆเนี่ยน่าจะประทับใจกับ Gen 11 มากกว่านะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็เป็นแค่ในส่วนของ Core i5 นะ เพราะว่าจำนวน Core Thread มันยังเท่ากับ Gen ที่แล้วไง แต่ถ้าคุณไปมองตัว Core i9 ที่มันมี Thread และ Core น้อยกว่า Gen 10 เนี่ย ไอตัวนั้น Gen 10 อาจจะน่าสนใจกว่านะครับสำหรับตัว i5 ก็ถือว่าอัปเกรดขึ้นมาอย่างชัดเจนอยู่พอสมควรนะครับสำหรับตัวนี้เทียบกับตัวที่แล้ว ใครที่เป็นเกมเมอร์ลองมองตัวนี้ก็ได้นะ อาจจะไม่ต้องไปถึง Core i9